จากลุมพินีพาร์คนวมินทร์ ศรีบูรพาไปเดอะมอลล์บางกะปิใช้เวลากี่นาที ไปดูกัน หนูไปเดอะมอลล์บางกะปิค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้ว ขึ้นสกายวอล์กไป MRT บางกะปิได้เลย อยู่ที่นี่เดินทางไปเดอะมอลล์บางกะปิง่ายมากกับโครงการลุมพินีพาร์คนวมินทร์ ศรีบูรพา โดยห้องนี้จะเป็นรูปแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาด 23 ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7 แบงค์เทา ตกแต่งมาให้อย่างดีไม่ว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นแล้วก็โซนห้องนอน บอกเลยว่าใช้เฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง K Concept และก็ SB Design Square เขาให้ไปหมดนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นโซนครัวที่ built-in มาให้แล้วเรียบร้อย มีทั้งซิงค์ล้างจานและก็ตู้เก็บของ ส่วนด้านนี้จะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ที่จะใช้ทำงานหรือทานข้าวก็ได้ ระเบียงติดตะข่ายกันนกให้แล้วเรียบร้อย สามารถวางเครื่องซักผ้าได้ และใช้เป็นโซนซักล้างได้เลย ห้องน้ำด้านในเขามีสุขภัณฑ์มาให้ครบ ไม่ว่าจะซิงค์ล้างหน้าและก็โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ยังแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ฟรีหนึ่งเครื่อง ใครสนใจห้องสวยๆที่เดินทางง่ายมากขนาดนี้ ต้องรีบทักเลย